สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดปลิดชีพแกนทหารของกลุ่มก่อการร้ายในเวสต์แบงก์ที่พยายามจะโจมตีใส่ทหารอิสราเอลดับสยองคาถนนและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอิสราเอลสกัดโดรนของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ระเบิดกลางอากาศและกองทัพอิสราเอลปลิดชีพแกนนำทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพิ่มดับสยองคาที่เรียบร้อย เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับโดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลได้ใช้อาวุธหนักนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเขตเวสต์แบงค์นะครับที่ระบุว่าเป็นการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงค์ที่ระบุว่าทำลายทั้งชั้นใต้ดินของบ้านหลังดังกล่าวด้วยนะครับที่มีสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงค์อยู่ในพื้นที่บ้านหลังนี้นะครับจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอีกแล้วเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่เป็นการระเบิดบ้านหลังดังกล่าวนะครับงานนี้คาดว่าทำให้บ้านหลังดังกล่าวนั้นเสียหายยับเยินและสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงค์ได้ด้วยแน่นอนนะครับระเบิดเถิดเทิงซัดตุ้มไปซะขนาดนั้นนะครับพี่น้องกลุ่มควันฟุ้งกระจายกระเด็นออกมาจากพื้นดินเลยครับและมีเศษอิฐเศษปูนของบ้านหลังดังกล่าวที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าจะทำลายชั้นใต้ดินของบ้านหลังนี้นะครับพี่น้องและก็ยิงได้อย่างแม่นยำจริงๆนะครับซัดตึ้มไปซะขนาดนี้งานนี้ก็ส่งกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงค์นะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกอีกแล้ว จากการยิงที่แม่นยำของกองทัพอิสราเอลนะครับซัดตึ้มใส่กลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ทีมงานเหิมเกริมมาเล่นงานทหารอิสราเอลและเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีด้วยอาวุธหนักอาวุธเบาอย่างสาสมใส่ไม่ยั้งแบบนี้อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่อยู่ดีว่าดีมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ
และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์อย่างต่อเนื่องนะครับที่ได้มีฉากการสู้รบที่กลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ พยายามจะโจมตีใส่ทหารอิสราเอลในพื้นที่เขตเวสต์แบงค์ครับแต่สุดท้ายก็ถูกจับได้จากโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดถล่มโจมตีพวกเขาจนทำให้ดับสยองคาถนนและคาข้างตึกแห่งนี้ไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลนั้นรายงานไว้ว่าได้ยืนยันการสังหารลูกชายของชาดาเลียซูเบตีผู้ก่อการร้ายสาวโฉและมือปืนคนอื่นๆนะครับด้วยการโจมตีด้วยโดรนโจมตีเมื่อเช้าของช่วงวันที่ผ่านมาของเมืองทูบาสในเขตเวสต์แบงค์นะครับตามกลางปฏิบัติการต่อเนื่องที่เกิดขึ้นที่นั่น โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลได้ดำเนินการปฏิบัติการสำคัญในเขตเวสต์แบงค์ทางตอนเหนือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วนะครับเป็นเวลาหลายวันแล้วปฏิบัติการดังกล่าวซึ่งกองทัพอิสราเอลเรียกภายในว่าค่ายฤดูร้อนนะครับเริ่มต้นจากการโจมตีพร้อมกันที่เมืองเจนิน ทูคาเลมและทูบัสและกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้เริ่มการโจมตีครั้งใหม่เมื่อคืนนี้นะครับในเมืองทูบัสและค่ายฟาราที่อยู่ใกล้เคียงรวมไปถึงการปฏิบัติการแยกต่างหากในเมืองเจริโคอีกด้วยซึ่งในเมืองโทบัสนั้นกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าโดรนได้โจมตีกลุ่มมือปืนหลายคนนะครับและผู้เสียชีวิตรายหนึ่งมีชื่อนายมูฮัมเหม็ดซูเบดีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นลูกชายของซาคาเรียซูเบดีนะครับที่หลบหนีจากเรือนจำกิลโบอาพร้อมกับนักโทษที่มีความปลอดภัยสูงอีกห้าคนในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด และกองกำลังความมั่นคงอิสราเอลออกตามล่าผู้ต้องสงสัยนานกว่าสองสัปดาห์นะครับก่อนที่จะได้ระบุตัวตนและนำโดรนโจมตีนะครับออกมาปลิดชีพพวกเขารวมถึงกองกำลังภาคพื้นดินด้วยร่วมกันถล่มปลิดชีพใส่ไม่ยั้งตำแหน่งของพวกเขานะครับจนทำให้ดับสยองกันหลายคนด้วยกันนะครับก็เป็นภาพขาวดำนะครับถ้าเป็นภาพสีคงจะเห็นชัดกว่านี้นะครับพี่น้องแต่ก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงค์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับดับเกลื่อนดับสยองคาถนนบริเวณเดียวจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาทำร้ายคนอื่นก่อนสุดท้ายไหมทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอิสราเอลรุ่นไอรอนโดมนะครับที่สามารถเล่นงานโดรนของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับอย่างน้อยสองลำที่ปล่อยจากเลบานอนเพื่อที่จะมาโจมตีประเทศอิสราเอลนะครับแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเมื่อถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพอิสราเอลจับได้นะครับและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำใส่ตำแหน่งของโดรนเหล่านั้นนะครับจะทำให้เกิดการระเบิดกลางอากาศตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลเสริมว่าเป้าหมายทั้งสองถูกสกัดกั้นจากน่านฟ้าของเลบานอนแต่ไม่ได้ข้ามเข้ามาชายแดนในดินแดนของอิสราเอลนะครับนอกจากนั้นกองทัพอิสราเอลยังระบุได้ว่าการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเมืองคานาทางตอนใต้ของเลบานอนอีกด้วยนะครับก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะครับอันนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ทั้งสกัด อาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah รวมถึงทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับ ควบคู่กันไปนะครับ เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านี้ และโจมตีฐานที่มั่นในการลุกโต้กลับนะครับ เพื่อที่จะสกัดการโจมตีครั้งต่อไปของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่จะมาโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลในภายภาคหน้าต่อไปนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานไว้ว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้ประกาศการเสียชีวิตแกนนำทางทหารคนสำคัญนะครับคนหนึ่งนะครับ ระหว่างการต่อสู้กับกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมมาโจมตีใส่ตำแหน่งของเขาจนทำให้ดับสยองคาที่ไปในที่สุดนะครับ ซึ่งทาง Hezbollah ระบุว่าเป็นทางเดินไปที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับ ที่เขามักจะบอกว่าถ้ามีสมาชิกของ Hezbollah ที่เป็นคนสำคัญเสียชีวิตไป จะบอกว่าเป็นทางเดินไปกรุงเยรูซาเล็มว่าอย่างนั้นนะครับ โดยสมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คนสำคัญคนดังกล่าวชื่อนายอับบาสอานิสอายุนะครับ ซึ่งการเสียชีวิตของเขาทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ตั้งแต่สงครามในฉนวนกาซาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สี่ร้อยสามสิบสาม รายนะครับ ที่นับศพได้นะครับพี่น้อง และการประกาศครั้งดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่มีการรายงานว่าอิสราเอลได้โจมตีเมืองคลาบลาทางตอนใต้ของเลบานอนในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ ส่งผลให้นายคนนี้นะครับนายอับบาสอานิสอายุบเสียชีวิต ดับสยองคาที่ไปเลยทีเดียวนะครับ ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองนะครับ ที่อยู่ที่ว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายไหมทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ